งานอิสราเอลรุ่นที่ 18 ใกล้จะเปิดรับสมัครแล้ว พวกเราพร้อมกันแล้วหรือยัง หากยังไม่พร้อมระวังจะไม่ทันนะ เพราะมีคนสนใจอยากสมัครเป็นแสนคนเลย ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้มีข่าวสารที่ใหญ่โตเลยนะครับสำหรับคนที่อยากสมัครไปทำงานเกษตรอิสราเอลรุ่นที่ 18 ของโครงการ TAC Thailand นะครับ เพราะเมื่อทางเพจ TAC Thailand โพสต์โพสต์นี้ออกมานะครับ เป็นวิดีโอนะครับสั้นๆนะครับ ประมาณ 10 กว่าวิ แล้วก็แคปชั่นข้อความว่าพร้อมไหม โหคอมเมนต์นะครับทำถล่มทลายนะครับจำนวนมากและมีคนนะครับ ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้กันเป็นแสนวิวนะครับ ถือว่าภายในแค่ 3 ชั่วโมงเนี่ยมีคนติดตามมีคนดูเยอะมากนะครับ แสดงว่ามีคนรอสมัครไปทำงานที่อิสราเอลรุ่นที่ 18 จำนวนมากเลยนะ แต่ถ้าถามว่าเราจะเอายอดวิวนะครับ ที่ว่าเป็นแสนมาเป็นบรรทัดฐานว่าจะมีผู้สมัครเป็นแสนไหมคงไม่ขนาดนั้นนะครับน่าจะเหลือสักประมาณครึ่งนึงหรือว่าน้อยกว่านั้นนะครับ ก็ประมาณ 4-5 หมื่นเนี่ยพอเป็นไปได้นะครับ ตัวเลขที่เขาดูกันอาจจะเป็นญาติญาติมาช่วยกันดูนะครับ สามีภรรยานะครับ ช่วยกันดูก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปตกใจมากว่าโอ้โหถึงแสนคนไหมคงไม่ขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ ว่ารุ่นที่ 18 รับสมัครแน่ๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นโพสต์ทางการโพสต์แรกนะครับ ที่พูดถึงเรื่องรุ่นที่ 18 นะครับ ถ้าใครจำกันได้นะครับ ในรุ่นที่ 17 นะครับ ได้มีโพสต์แบบนี้ออกมาก่อนที่เขาจะเปิดรับสมัครประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ก็จะประมาณว่าการรับสมัครรุ่นที่ 17 ก็ coming soon เร็วๆนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ รุ่นที่ 18 ก็มีโพสต์นี้ออกมาแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าตามนะ ถ้าเทียบนะ มันก็ได้ประมาณ 2 ถึง 4 อาทิตย์นั่นแหละ ไม่น่าจะเกินนี้สำหรับการประกาศรับสมัครนะครับ และยิ่งตอนนี้นะครับ เที่ยวบินของรุ่นที่ 17 ออกกันรัวๆเลยนะครับ เดือนมกราคมสะสมไปแล้วถึง 21 เที่ยวบินนะครับ 740 คน เฉพาะวันที่ 21 วันเดียวนะครับปาเข้าไป 7 เที่ยวบินเลยนะ ถือว่าเยอะมากนะครับ 275 คนถ้าจำไม่ผิดนะ ถือว่าเป็นวันเดียวที่มีจำนวนเที่ยวบินเยอะ และก็จำนวนคนเยอะนะครับ นั่นหมายความว่าเป็นการเร่งอัตราส่งเต็มกำลังนะครับและเมื่อส่งเยอะขนาดนี้นะครับ รุ่นที่ 17 ก็ต้องใกล้จะหมดนะครับ แน่นอนครับยังไงเขาก็ต้องรับสมัครรุ่นที่ 18 ทีนี้เขาจะรับสมัครช่วงไหนนะครับ ดูตามปฏิทินนี้ได้เลยนะครับ ถ้า coming soon นะครับที่บอกว่าประมาณ 2-4 อาทิตย์นะครับ ก็เป็นไปได้ว่าจะรับสมัครเดือนมกราคมนี่แหละ แต่จะรับสมัครช่วงไหนล่ะนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีแค่ 2 ช่วงเท่านั้นที่มันพอเป็นไปได้นะครับ ก็คืออาทิตย์ที่ 2 ของเดือนมกราคมนะครับ ช่วงวันที่ 6 7 8 9 10 นะครับ อันนี้เป็น 1 อาทิตย์นะครับ และอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงสัปดาห์ที่ 5 ของเดือนมกราคมนะครับ ก็จะเป็นวันที่ 27 28 29 30 31 นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เป็นไปได้นะครับ สัปดาห์ที่ 3 ที่ 4 ตัดไปได้เลยนะครับ ไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะเป็นช่วงเที่ยวบินที่เยอะมากนะครับ 21 เที่ยวบินนี้เจ้าหน้าที่ทำงานไม่ไหวหรอกครับ หากจะต้องมีการรับสมัครออนไลน์ด้วยนะครับ ถ้ามันจะเป็นสัปดาห์ที่ 2 หมายความว่าสัปดาห์หน้านะครับ ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไป คุณลุ้นกันได้เลยว่าจะมีประกาศรับสมัครออกมาภายในสิ้นปีนี้ก็คือเดือนธันวาสัปดาห์สุดท้ายนี่แหละ มันต้องมีประกาศรับสมัครออกมานะครับ ไม่งั้นมันทำไม่ทันโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าไม่มีประกาศรับสมัครในสัปดาห์หน้า ข้ามนะครับ ข้ามการเปิดรับสมัครไปเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมเลยนะครับ อันนี้คือข้อวิเคราะห์นะครับ ข้อคาดการณ์ที่ช่อง Lungnoi ได้คาดการณ์ไว้นะครับ ยังไงเดี๋ยวติดตามข่าวสารในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ กันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ทั้งเรื่องเที่ยวบินรุ่นที่ 17 แล้วก็เรื่องของการประกาศรับสมัครรุ่นที่ 18 นะครับ สำหรับผู้หญิงที่สอบถามมาว่าเขาจะรับสมัครในรุ่นที่ 18 นี้ไหม ก็ต้องบอกว่าโอกาสน้อยนะครับ ก็พอมีนะ แต่ว่าน้อยครับ เนื่องจากผู้หญิงเวลาเขาจัดส่งเขาจะจัดส่งน้อยมากในแต่ละปีนะครับ ดังนั้นเขาอาจจะรอให้รุ่นที่ 13 ที่เป็นผู้หญิงหมดบัญชีไปก่อน หรือว่าใกล้จะหมดนะครับ ตอนนี้ก็ยังพอเหลืออยู่ ก็ไม่น่าจะทันนะครับ น่าจะเป็นช่วง กลางปีนี้เป็นต้นไปจนถึงปลายปีนะครับ อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปลุ้นอีกที ถ้าเปิดรับสมัครจริงนะครับ จะเป็นรุ่นที่ 19 นะครับสำหรับผู้หญิงไม่ใช่รุ่นที่ 14 นะ หลายคนไปเข้าใจผิดนะครับ รุ่นที่ 14 มีการรับสมัครไปแล้วเป็นผู้ชายนะครับ ถ้าผู้หญิงเขาเปิดจริงนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ 19 นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอลุ้นประกาศสัปดาห์หน้าด้วยกันนะครับ หากมีผู้หญิงด้วยก็จะเป็นข่าวดีสำหรับผู้หญิงทุกท่านนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ใครที่อยากเข้าไปเตรียมนะครับ สมัคร TAC รุ่นที่ 18 แนะนำให้เข้ากลุ่มไลน์ของช่อง Lungnoi ไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินช่วยกันตอบคำถามหลายๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ช่อง Lungnoi ก็จะพยายามติดตามให้ท่านสมัครให้ผ่านด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณสมบัติกับหลักฐานที่ท่านมีนะครับ หากคุณไม่ตรงกับตามที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้ อันนั้นไม่สามารถที่จะช่วยได้จริงๆนะครับ ก็สแกน QR Code ตัวนี้เข้ากลุ่มไลน์มาได้เลยนะครับ ระบบมันจะสอบถามว่าคุณสนใจไปทำงานประเทศอะไร ต้องตอบว่าอิสราเอลนะครับ หากไม่ตอบว่าอิสราเอล ไปตอบว่าสนใจค่ะ หรือว่าพิมพ์ชื่อเล่นมาเนี่ย ช่อง Lungnoi ไม่ให้เข้ากลุ่มนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ เพราะถือว่าไม่ทำตามที่ระบบมันกำหนดไว้นะครับ อีกอย่างหนึ่งมิจฉาชีพมันชอบใช้คำว่าสนใจครับ สนใจค่ะ ในการเข้ามาในกลุ่มนะครับ ดังนั้นช่อง Lungnoi ก็ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับ ถือว่าใครไม่ทำตามกฎก็ไม่ต้องเข้ากลุ่มนะครับ และเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างนะครับ มีประกาศรับสมัครจริง เดี๋ยวคุยกันสดๆเลยนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรคุยกันสดๆในกลุ่มได้เลยนะครับ จะมีระบบ Live Talk ที่สามารถคุยกันได้นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ ยอดติดตาม ยอดไลค์ ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ